เจ้าเรียนจากตำรามันเป็นความจำเด้อ เจ้าทิมไว้นอกวัดซะก่อนทิมไว้ซะก่อนทิมไว้นอกวัด อย่าสิเอาเขามาในวัดมาศึกษาธรรมะ เจ้าจะมาหาของจริงให้เจ้าทิมความจำ นี่แต่ว่าคำสอนพุทธเจ้าเรียกว่าสัจจิตตปโยทัปปนังเอตังพุทธศาสนันติพึงสำระจิตของตน ให้ไปตามภูมิปัญญา เพิ่นจังให้ปฏิบัตินั่นน่ะ เรียนปานใดก็สร้างหูปานใดก็ตาม จิตบ่ไปตามภูมิปัญญามันก็ใส่บ่ได้ เออ เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงเน้นในการปฏิบัติ สำระจิตของเจ้า จิตโตมหาเหตุ จิตตัวเดียวผ้าเกิดผ้าตายจิตตัวเดียวผ้าหักผ้าสร้างจิตตัวเดียวผ้าดีผ้าชั่ว จิตตัวเดียวผ้าสุขผ้าทุกข์จิตตัวเดียวผ้าทำบาปทำบุญ จิตตัวเดียวผ้าขึ้นสวรรค์ตกนรก จิตตัวเดียวผ้าเกิดผ้าตาย สำระจิตเด้อสำระจิตเด้อ ตัวนี้แล้วกรรมตัวนี้แล้วพุทธเจ้าบัญญัติไว้เรื่องหัวใจพุทธศาสนาสำคัญเหลือเกิน เรียกว่าสำระจิตตัวนี้นะ แต่ว่าเขาบ่ค่อยสนใจ เขาบ่สนใจ ในการที่สำระจิต